ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลอยพลอยพลอย
แต่งชุดสวยมากเลย
พลอย
ทีนี้ตอนลูกหลานท่านก็เดินเห็นไปต่อ
พลอย
พลอยมองกล้องหน่อยลูก
มากับยายก่อนมาถ่ายกับยาย
อาตมานั่งอยู่ในรถมา
นี่นะคะนี่นะคะ สวยมากเลยวันนี้น้องพลอย
มาถึงนั้นท่านไม่ได้ว่าอะไร
แม่แอนก็บัง
ท่านบอกว่าสิ้นสงสัย
แม่เนาะ
ป้าป้าฝากมาใส่
เขาเลย จึงสิ้นสงสัยทุก
อ๋อป้าแตนฝากมา
ป้า
นี่
ใส่
ป้าติดธุระค่ะก็เลยฝากมาทำบุญฝาก
แหละมีผลนิโรธเรื่องเราหานี่ หมายว่าความทุกข์มีเพราะเราดูเลย
เอ้ยโตจับให้แน่เดี๋ยวเราจะไปนั่งกับแม่พีให้เห็นเฮากับแม่พีนะ
ไม่เคย เรายืนอยู่ก็ตามเดินอยู่ตามโน่นอยู่ตามเดินห้องน้ำก็
โอ๊ยตายแล้ว
ไปใส่บาตรแล้วไปเลย
เพราะมันทางถนนมันเยอะ ปั๊บ ใครผู้คำเขาวิ่งลงมาไม่มีผู้ เราโง่ไปเป็นเจ้าของเฉย
เดี๋ยวไปดูไอ้มาดามน้อยใส่บาตรเนาะ
ทุกเลย อย่างนี้เห็นด้วยปัญญาเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้
นี่ค่ะ มาดามน้อย
ก็มั่นใจว่า
แอะ
ไม่มีอะไร
นี่ค่ะ
ใส่บาตร
สิ้นสงสัยในเรื่องทุกข์อย่างนี้ถ้ามันทุกข์อีกจะทำอย่างนี้
สวยของเรานะคะ สวยนางรำอ๋อนี่
คือที่สงสัยว่าถ้ามันทุกข์อีกเราก็จะจัดการมันทุกข์อีกก็เหมือนกับว่าเรารู้จัก
นี่นะคะ
เมื่อท่านเดินทางมานี่คือจากนครปฐมก็ดีนครนายกก็ดีปทุมธานีสมุทรสงครามสาคร
น้องพลอยใส่บาตรเร็วมาก
นครสวรรค์มา
โอ้กล้องไม่ถึงไหนเลย
ท่านไม่เคยมาท่านก็สงสัย สงสัยมาตลอด ความจริงท่านก็เดินมาตามมรรคนั่นแหละมรรคก็แปลว่าทาง
หน้าเสริม
ท่านนั่งรถกรุงเทพบ้านแพงมา มันจะใช่หรือเปล่าท่านก็สงสัยอยู่ดีเขาบอกถูกอยู่หรอกป้าถูกอยู่หรอกลุงไม่ไม่เป็นไร
น้าเสริมก็มาใส่บาตรนะคะ ไว้ ลุนหน้าเสริมบังเว้ย
รถไม่รีบเราสงสัยอยู่ดี
อ่ะหมดแล้วนะคะ
เพื่อความสบาย
อ๋อโตตาแล้ว
เสร็จนะพนมมือก่อน
พอมาลงตรงนั้นตรง
เอาอัน
เอาเอาทางขันเลยเหรอ
ปากทาง ตรงนี้ยังไม่ถึงบ้านก็สงสัยอยู่แต่ก็มา
ไหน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 
มันไม่ครบแน่
มาตามเส้นทางอันนี้เลย
อะไรนะ
ทางนี้เรียกว่ามรรค
หนึ่งเหรอไม่เป็นไร
พอมาถึงเกสา
โอ้ไม่เป็นไรดอก
ปั๊บ
เออเล่นตัวเลยวะ
ท่านก็สิ้นสงสัย
ไปแล้ว
ว่าโอ้มันถูกทางที่เรามาไม่เคยมาถึงที่
รู้สึกว่าจะเขินกล้องนะคะ
นั่นแหละจึงใช้คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมรรคอยู่ตามหลังนิโรธแต่ความจริงมรรคจะต้องออกมาก่อนเราดำเนินไปตามมรรคสัจ แต่ในช่วงที่เราดำเนินไปตามมรรคคือทางนั้นเรายังไม่แน่ใจ จนกว่าจะปรากฏผลถึงที่
โอ้นี่นาเต
โอ้ยอันนี้เจอหนุ่มหล่อแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นระบบมรรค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 มีองค์แปดนั้นก็คือระบบแห่งความคิดที่มีเหตุผลมี
นี่เจอคนหล่อ
อ่ะพลอย
ปัญญามีความเข้าใจสำคัญถูกต้องอย่างมีจุดหมายปลายทางและมีจุดยืนอย่างเด่นชัดนั่นคือ
พลอย พลอยเดี๋ยวยายจะสัมภาษณ์พลอยว่า อ่ามาดามน้อยวันนี้มาทำวัด มาลงวัดรู้สึกยังไง
มรรคตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันก็มีไม่ใช่ที่จัดการกับชีวิตซึ่ง
ดีใจบ่ ได้มาทำบุญเนาะ
น้องพลอยรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มาใส่บาตรลูก
มีของเรา จึงมีคำว่าสัมมาทิฏฐิสัมมา
ถ้าใครแต่งตัวให้
ใครแต่งตัวให้
สังกัปปะ สัมมาทิฏฐิก็คือ
โอ้โหแต่งเองบอก
อืม
มีความ
ไหนไหนยืนดูดิ
เข้าใจถูกว่าอันนี้จะเป็นไปเพื่อความดับ
โอ้โหชุดสวยมากเลยค่ะ โอ้ยเหมือน
อันอันนี้
ทุกข์นี้
เหมือน
ชุดอะไรอ่ะ
ไม่ดับทุกข์
เหมือนเหมือนชุดชาวดอยเลยอ่ะ
แล้วก็มีโสตปะคือความดำรงความ
ชุดอะไรคะแม่พี
ชุดอะไร
พอใจ
ชุดอะไรคะ
จึงมีคำว่าฉันทะมี
อ๋อชุดไทยเหนือสวยมากเลยค่ะ
ถ้ามีความพอใจพอใจ
นี่นะคะวันนี้นะวันนี้ไม่ไปโรงเรียนหรอคะ
มาการดำเนิน เรื่องนี้
วันนี้หยุดวันหนึ่งเนาะทำบุญ
ช่วยกันกระทำการช่วยกันคิดการ
ให้มาถ่ายรูปกับยายดิ
ลากิจ
ต่อเนื่อง
รับ ถ่ายรูปกับยาย
โอ้
ถ้ามีความทุกข์แล้วก็จิตมันปลอ้ดภัยความมั่นใจในการปฏิบัติก็
โอ นะคะมาดามน้อยกับมาดามใหญ่
มีรูปนี้ด้วยนะคะตอนโอเค
แน่นอนนี่คือมรรคมีองค์ที่เรา
โอ้ แล้วจะเอามือข้างไหนกดให้เนี่ย
จึงไม่ว่าฉันจบก็ดี ทุกข์
แอนกลให้
ทุกข์เฉยๆ
อ่าโอ้เอาแบบนั้นเต
ก็ดูเวทนาเราก็ต้องดูมันสามแบบ
เขาจะไม่ตันทางเขาบ่ มันก็เห็นแต่ตีนสิ้นเจ้านั่นแล้ว
กายานุปัสสนาดูก็
อ่ะอ่ะ
แล้วแต่เวทนา
เดี๋ยวโอเค
ส่วนดูเวทนาถ้ามันทุกข์เราก็ต้องดูซ้อนเข้าไปในตัวผู้รู้ที่เรียกว่าเวทนานุมันมีสองชั้นเวทนานุปัสสนา
มันใช่ไหมยาย ข้างล่างเหรอข้างถ่ายรูปน่ะ ตรง โอ้ อ่ะอ่ะโอเคโอเคไม่ได้ถ่าย
นี่ เอาระดับสมาธิ
นี่
ทีนี้
เอออันอันนั้นก็เอาไปอันท่วมน้ำนั่นละเฮ้ย
มันจะมีอยู่องค์อยากจะบอกท่านทั้งหลายเอาไปใช้ที่ดีเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วย
ท่วมน้ำมูลนั่นแล้ว
เวลาเราตายไปแล้ว ควรก็การดูเวทนามีลมหายใจไม่ออกละเอียด
น้องพลอยน้องพลอยมาลูกมา นี่
นี่นะคะ
มาก
ไว้
ทุกคนก็เก็บภาพไว้นะคะภาพที่น่ารักน่ารักนะคะเอฟซี
ท่านจะรู้แล้วว่า เข้าลมหายใจท่านจะจบจะสิ้นลม
โอเคค่ะนี่ก็เป็นภาพ
ท่านจะรู้เวลาที่ท่านจะ
อ่าโอเคแล้วจะยาย
คุณยายสมควรก็มาแล้ว
เริ่มดูไปตั้งแต่นี้ไปหามันหลับท่านรู้ว่านี้มันมันเขาเรียกว่าอะไร
นี่คุณยาย
มันหลับมันมันเข้าไปอยู่ในระหว่างตื่นเข้าไปสู่หลับกัน ดูให้ดี
เอานาแตมานั่งตรงนี้เลย
ทีนี้เวลาท่าน หัดดูเวทนาท่านอย่าไปดูลึกเกินไปมันไม่ใช่
ดูนาแตกับยายสมควรเนาะแม่เบ้น
อย่างสมมติว่าท่านไปกินพริกมาต้องได้กินเผ็ด
ยับมาอีกให้นาแต
ท่านอย่าไปเผ็ดกับมันอย่างเดียวท่านต้องย้อนคืนกลับมาดูตัวผู้รู้ ว่ารู้ว่า
เรียบร้อยค่ะ
มันซ้อนกันนะข้างนอกกับข้างใน ข้างนอกมันเข้าไปโลดเอ๊ะ แต่ข้างในมันกลับหลงไปกับสิ่งที่เรา
เอาเองสวย
เราเห็นข้างนอกเราคืนมาดู
อันนั้นนะด้วยกันให้แอนชิมดิทำด้วยกันนะ
มีตัวผู้รู้
แอน
ว่าไปแล้วมีตัวผู้รู้รู้ว่ารู้ว่า
แอน ทำด้วยกันนะนะ
ตัวนี้จริงๆก็มาดูตัวผู้รู้ที่รู้
อ๋อทำด้วยกันโอเคค่ะนี่ของแม่ แม่จำลองนะคะ
ทำด้วยกันกับแม่พีวันนี้นะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเอ็นเอ็นจะชิมมันตัวนี้นะ
ถ้าท่านไปฝึก แมลงป่อง
อ๋อ
ต่อยเขาตรงนี้แหละที่เราจะฝึกกับการดูเวทนา
ไม่ใส่แบบนี้นะคะก็มี
ถ้าเราเก่งสมาธิ เราเก่งสมาธิระดับ วัตถุเลยเจโตวัตถุเข้าสมาธิในทันทีปุ๊บ
น้าแต่กับยายสมควรมา
เวลานั้นจะเกิดเวทนาออก
ลงวัดค่ะอันนั้นแม่ผู้ใหญ่มาแล
แล้วเวลาท่านเปิด้ปุ๊บเวทนาใหญ่
วนั่นนั่น โอ
อ่าแม่ผู้ใหญ่ก็มาแล้วนะคะ
้ป้าบุญจิ้นก็มาเนาะ
เลยเข้าสู่
ผู้ใหญ่ก็มาแล้วนะคะ
ถ้าท่านเก่งเวทนาสมาธิ
อ้าวน้าแต่ไปใส่บาตรเลย
ยูทูบเบอร์จะถือกล้องกันหรอ
ท่านเอาอยู่เลย
ยูทูบเบอร์นี่ก็ช้าตลอด
มันเวทนาที่ร้องไห้โฮ
โอ้ยโอ้ยแม่พี่
เขาลง
แม่พี่
เพราะสมาธิถ้าเวทนาไม่กล้านะสมาธิอยู่ในกำลังพอ
เฮ็ดละโงกออก เฮ็ดละโงกออก
เพ่งเพ่งแล้ว ล็อกเอาไว้
ลำไรแต่เฮ็ดละโงกกู
เพ่งมันจะแน่น คือ
ไม่ทันนี่นะเอากล้องมาขากล้องใหญ่เอามาทำไม
แต่พอเอาเป็นสมาธิ เข้าไป นี่พอออกเข้าออกเข้านานๆเข้าลอยไปกับเวทนา สมาธิจะเกิดไปกับเวทนา สมาธิระดับถ้ามันเก่งจริงๆเก่งจริงๆก็ยังไม่แน่
บัวไปถ่ายเอาได้หลายคลิปแล้ว
พอตัวสมาธิมันจะออกมาดู เขายังอยู่
มันไม่ฮอดคลิปหรอกตั้งแต่เช้าพวกเราลุกตั้งแต่เช้า
จะมาอบรมอบรมอย่างนี้แหละ
อันนี้เราก็บริเวณคนเยอะแยะเนาะมาทำวัดทำวา
เมื่อก้าวก้าวสมาธิ เริ่มต้นจากนี้แล้ว
ถ้าว่าไม่ให้ถ่ายเป็นไปไม่ได้เพราะเรามาลงวัดเนาะ
เหมือนอาจารย์
มันก็ต้องได้รูปคนเยอะแยะ
จะสายพระบาทคุณโยที่ มามามาตลอด วันนั้นวันนั้น ปีที่ นั่งในรถตรวจมา แล้วเอารถไปหาหมอเลย หมอ พอตรวจพบเสร็จ ก็ไปห้องพิเศษเอาออกจากการรักษา
เออทำคลิป
ดี นิ่งมาก
โอ้ยยูทูบเบอร์นี่ทำไมมันชุ่มช่ำจัง
อาตมาคิด
มันจะเป้าจังเลย
เลยวะ
นี้วันนั้นเขา
เนาะ
ว่ามันจะเข้า
พูดมา จะทิ้งไปได้ยังไง ต้องไปแสดงธรรมให้อบรมแล้ว ท่านคิดดูเถอะว่ามันจะทรมานสักขนาดไหน ในที่สุดหมอว่าไม่ฟัง อาตมาก็ต้อง เอ๊ะมาสั่งสอนมานั่งตกมานั่งตกจนเสร็จ
ใครลองดูคนดัง
เสร็จแล้วสสวีระมา
ว่ายมาคือเห็นแต่ดากแต่แม่ผู้ใหญ่
อายุก็ เป็นเป็นเป็น
อ่า โอ้หันดากมาใส่กล้องอะ
วีระโพธิ มารับตัวอาตมา ไปกรุงเทพโรงพยาบาลเอก
ยายย่าคุณย่าหันหน้ามาหน่อยสิคะ
โรงพยาบาลเอกก็ตรวจเข้าไป ก็
เออ ยายสมควรก็มาลงวัดนะคะ
ไม่มีอะไรห้องตันสามชั้น
แล้วก็มาดามน้อย
ห้องแอร์ปรับอากาศใครไม่มาก็ได้เออ
ช่วงนี้มาดามน้อยนี่ โอ้โห สุดยอดดัง
ยิดยิด
คือ
อ้าวก็บอกแล้วว่ามากับยายมันต้องดังแต่กี้ไม่มีใคร
ตอนเย็นๆสสมาครอบครัวสอน มานั่งสมาธิกรรมฐานนั่งสมาธิพวกเราก็นั่ง
อันนั้นให้ได้แม่พีไม่ขึ้นเลยได้ มันไปดังคลิปที่ไปเกาะติดหนาม
วันท่า ไปกิน
ที่ไปไปเกาะหนาม
สามวันเสร็จแล้วก็
มันนำมาจับ
ไม่มีใคร ไม่มีใครดันดันแม่พีเลยอ่ะ
เอาไปอยู่โรงพยาบาล
อืม
มีเครื่องที่ต้องล้างทำ
เราเป็นคนดันทำอันนี้
ไม่ต้องไม่มีเวลาแล้วทำต่อทำไป เพราะ พักเครื่องที่จะมี แต่อบรมบ้านโน้นบ้านนี้สุดท้ายไปถึงบ้านขามใหญ่ ขามใหญ่ก็ห้าวัน หมอก็มาโอ้โห
ค่ะยายสมควรแล้วก็หน้าแตก
มันเป็นยังหรอ มันจะตายนี่ใช้ อบรมเลย ถ้าเราใช้สมาธิ
ที่เขาได้บ่มักบ่แม่นทั่วไปได้
ไม่พอแต่ก่อนเราจะใช้แต่สมาธิจะเป็นพุทธเข้าไป
เอ๊ะ โอ้แม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ขมักเขม้นทำ
นั่ง นั่งสมาธิ สมาธิก็ตึ๊บเข้าไปอีกบางคนเข้าไปไม่อยู่เลย
ยูทูบอะไรของเพิ่นนะนะเพิ่นถ่ายรูปค่ะ
มันจะลอยตัวไปสมาธิ
กำลังจะขึ้นกล้องไลฟ์สด
เอ
เวทนาเวทนามันอยู่ในความ
อใช่แอนด้วยค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนทำไมไม่เชื่อ มันก็มีสองสิ่งสองตัวด้วย ตรงนี้แหละเราก็ต้องหาวิธีการอุบายที่จะย้อนคืนมาดูตัวผู้รู้ว่ารู้ว่าเป็น
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
ไม่ต้อง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ
ตรงนี้มีความสามารถ